ร้อนๆอยู่เลยค่ะ ร้อนมือค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้องคลิปนี้นิสาก็มีเมนูง่ายๆมานำเสนอพี่น้องอีกแล้วเนาะค่ะนั่นก็คือ ปอเปี๊ยะค่ะส่วนไส้นิสาสิบ่ผัดเนาะค่ะ ส่วนประกอบก็สิมี ฟักทองเนาะค่ะ มะกอกดองนำค่ะพี่น้อง นะคะ หมูเนาะค่ะ หมูบดค่ะ ค่ะซีอิ๊วขาวเนาะค่ะ เกลือกับน้ำตาลค่ะ น้ำมันหอยเนาะค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันเนาะค่ะ ค่ะ เห็ดหอมเนาะค่ะเห็ดหอมนี่ต้องบีบน้ำออกซะก่อนค่ะนี่ค่ะ บีบน้ำหรือปั้นน้ำออกค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ค่ะ วุ้นเส้นเนาะค่ะ หอมกับชีค่ะ ค่ะห่อกันนี่เนาะค่ะ นี่ค่ะ หน่อยใหญ่แล้วแต่เฮาเนาะค่ะ นี่ค่ะ ใส่แป้งก็ได้เนาะค่ะใส่แป้งใส่ไข่ก็ได้ค่ะพี่น้องนี่ค่ะ นี่ค่ะ ออกมาเป็นหน้าตาจังซี่เนาะค่ะ แผ่นปอเปี๊ยะเวลาแกะแล้วต้องเอาผ้าปิดไว้เนาะค่ะพี่น้อง แป๊บเดียวนึงนะเริ่มแห้งแล้วค่ะแผ่นปอเปี๊ยะนั่นนะ นะคะ นี่ค่ะ บ่ยากเนาะค่ะ ส่วนเครื่องนะผัดกระแซบเนาะค่ะบ่ผัดกระแซบคือกันนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ นะคะ ดึงให้สีแน่นๆจักหน่อยนะคะแล้วเขาก็สีงามค่ะนี่ค่ะ ค่ะวิดีโอนี้การห่ออาจสินานเกินไปเนี่ยจักหน่อยเนาะค่ะแต่ว่า กะเฮ็ดตามใจ FC เนาะค่ะเพิ่นขอมาเพิ่นบอกว่าห่อปอเปี๊ยะให้เบิ่งแหน่ง่ายๆแล้วก็ โดนๆนะคะก็เลยจัดให้เนาะค่ะเพราะว่างานฝีมือนะนิสามักอยู่แล้วนะคะ นี่ก็คือง่ายสุดๆเนาะค่ะ
นี่ค่ะ บ่ยากค่ะพี่น้อง นี่เนาะค่ะ
ค่ะ ส่วนแผ่นปอเปี๊ยะนะเวลาเฮาฉีกนะคะหรือเฮาลอกออกจากกันนะคะเอาผ้าคลุมไว้เนาะค่ะ เพราะว่า เวลาเฮาเอามาห่อนะคะคันเขาแห้งนะ เวลาเฮาเอาไปทอดนะคะมันสิแตกเนาะค่ะน้ำมันสิเข้าได้นะคะ
นี่ค่ะ
นี่นะคะเป็นต้นว่าแผ่นนี่นะคะ คันแตกนิดหน่อยก็ห่อได้เนาะค่ะ แต่ว่าคันแตกหลายๆก็บ่ต้องห่อเนาะค่ะเอาออกเลย ห่อแบบยาวๆวนๆไปเลยจ้า ค่ะ วิธีการทอดก็ทอดไฟกลางๆเนาะค่ะ อย่าทอดไฟอ่อนเกินไปเนาะค่ะ มันอมน้ำมันค่ะ มันเฮ็ดให้เฮาอ้วนได้เนาะค่ะ ส่วนทอดไฟแรงก็สิไหม้ไวเนาะค่ะ และเฮ็ดให้ไส้บ่สุกค่ะ นี่ค่ะ อันสุดท้ายละค่ะนี่นะ ค่ะ ห่อแล้วค่ะ ค่ะ เบิ่งค่ะพี่น้อง ร้อนๆอยู่เลยค่ะ นี่ค่ะ อีกชิ้นหนึ่งเนาะค่ะ ร้อนมือค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ จัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ